ในการกรอกข้อมูลเพิ่มในตารางทั่วๆไปนั้นนะครับ เราต้องพิมพ์ข้อมูลลงไปในตารางแบบโดยตรงนะครับ แต่ว่าการเปิดตารางข้อมูลที่สำคัญนั้น มักจะเป็นหน้าที่ของแอดมินเท่านั้นนะครับ เพราะว่าหากผู้ใช้ทั่วๆไปเข้าไปถึงตารางข้อมูลนั้น ก็อาจจะมีการลบการย้ายหรือว่าการทำลายข้อมูลในตารางได้ ดังนั้นครับ ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ฟอร์มก็เป็นเครื่องมือหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นครับ ที่จะทำให้ผู้ใช้ทั่วไปนั้น สามารถที่จะติดต่อกับข้อมูลได้นะครับ ตามที่ผู้ออกแบบฟอร์มนั้นต้องการ เช่น แบบฟอร์มสำหรับกรอกข้อมูลใหม่เข้าสู่ตาราง นะครับ ด้วยเหตุนี้ผู้ใช้นั้นก็สามารถที่จะกรอกข้อมูลใหม่ได้เท่านั้น โดยที่ไม่มีสิทธิ์ลบหรือว่าทำลายข้อมูลนะครับ ก็จะส่งผลทำให้ตารางข้อมูลนั้นปลอดภัยนะครับ และการใช้ฟอร์มติดต่อข้อมูลนั้น ก็ยังเป็นเครื่องมือที่ทำให้ผู้ใช้งานนั้นทำงานได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ นี่ก็จึงเป็นประโยชน์ของการสร้างฟอร์มขึ้นมาใช้งานนะครับ ในกรณีที่เรามีฐานข้อมูลอยู่แล้วนะครับ และต้องการที่จะสร้างฟอร์มขึ้นมา เพื่อใช้ในการกรอกข้อมูลใหม่ลงไปให้กับฐานข้อมูลของเรา สามารถที่จะเลือกใช้ตัวช่วยในการสร้างฟอร์มได้นะครับ ดังนี้ครับ เริ่มต้นนั้นผมคลิกที่ตัวใช้ตัวช่วยการสร้างฟอร์มนะครับ จะปรากฏตัวช่วยการสร้างฟอร์มขึ้นมาให้กับเรา ส่วนแรกที่เราจะเลือกนะครับ เลือกให้เป็นตารางนะครับ เป็น Table Product List ครับ แล้วก็ช่องที่เป็นเขตข้อมูลที่มีอยู่นะครับ เราเลือกทุกอย่างเลยนะครับ ทั้ง Product ไอ ดี ทั้ง Name Price แล้วก็ Product Type นะครับ เลือกทั้งหมดโดยใช้ Control แล้วก็คลิก แล้วก็คลิกที่ลูกศรไปทางขวามือตรงนี้ครับ จะได้มาทั้งหมดแล้วนะครับ แล้วก็คลิกที่ปุ่มถัดไปนะครับ ในส่วนของการเพิ่มแบบฟอร์มย่อยตรงนี้ยังไม่ใช้นะครับ คลิกที่ถัดไป แล้วก็เลือกรูปแบบของการจัดวางเรียงหัวข้อหรือว่าฟอร์มได้นะครับ โดยจะดูตัวอย่างได้จากด้านหลังนะครับ อันนี้จัดให้สวยงามตามที่ต้องการนะครับ ไม่ได้มีผลต่อฐานข้อมูลของเราแต่อย่างใดนะครับ คลิกที่ถัดไปครับ จากนั้นฟอร์มนี้นะครับใช้สำหรับป้อนข้อมูลใหม่เท่านั้นนะครับ แต่ถ้าต้องการจะให้มีการแก้ไขการลบการเพิ่มนะครับ สามารถที่จะเลือกตัวเลือกด้านล่างได้นะครับ แต่ในที่นี้ผมจะเลือกด้านบนแล้วก็คลิกที่ถัดไป จากนั้นเป็นการ apply style ครับ เลือกสีที่เอามาใช้เป็น background ครับ และก็คลิกที่ถัดไป สุดท้ายแล้วเราจะสร้างฟอร์มขึ้นมาใหม่นะครับ ก็ตั้งเป็นชื่อใหม่ได้เลยนะครับ new product list ครับ แล้วก็ทำงานร่วมกับแบบฟอร์มนะครับ คลิกที่เสร็จสิ้น นะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ฟอร์มมาแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะลองเพิ่มรายละเอียดบางอย่างลงไป ซึ่งเป็นตัว Product ใหม่นะครับ จากนั้นเมื่อเพิ่มรายละเอียดเสร็จแล้วนะครับ ก็คลิกที่บันทึกระเบียนนะครับ Save จากนั้นครับเราจะกลับไปดูที่ตัว Base ของเรานะครับ ว่าข้อมูลได้ถูกเพิ่มเข้าไปในตัวของตารางหรือว่า Entity หรือยังนะครับ ก็มาที่ตารางครับ เข้าไปดูที่ Product List ครับ จากนั้นนะครับก็ลองเลื่อนลงมาที่ด้านล่างดูนะครับ ตรงนี้นะครับเราก็จะเห็นได้ว่าที่ตัวของ Product ไอ ดี นะครับ สองห้าสาม จะมีรายการสินค้านะครับ หรือว่าชื่อขึ้นมาใหม่ ซึ่งเป็นข้อมูลที่เราเพิ่งได้ใส่เข้าไปเมื่อกี้นี้เองนะครับ อันนี้ก็ลองเอาไปใช้ในการทำงานได้นะครับ เป็นการสร้างฟอร์มขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะนำออกมาใช้งานนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น new product list ของเรานั่นเอง นะครับ